โอเคครับผมขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม ooyKunG Channel กันอีกเช่นเคยครับผมก็วันนี้ก็มาอยู่กันกับเกม อี ที เอส Simulator กันใน อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับผมก็ผ่านมา ห้า อี พี แล้วนะครับผมก็ มาดูกันซิว่าอ่า ภารกิจเกม อี ที เอส Simulator แบบว่าภาคไม่โปรนะครับผมมัน มันจะทำภารกิจ ถึง กี่ อี พี นะครับผมถึงกี่ part นะครับผมก็ประมาณเกือบยี่สิบ ได้มั้งก็ถ้าเกิดไม่แน่ใจนะผมเพราะว่า กว่ามันจะขึ้นแต่ละเลเวลได้ก็ค่อนข้างที่จะนานค่อนข้างที่จะหลายภารกิจนะครับผมก็ มาดูกัน ซิว่าเอ่อมันจะอยู่สักกี่ อี พี นะครับผมตอนนี้มันก็อยู่ อี พี ที่ห้าแล้วนะครับผมก็ มาเยอะแล้วนะครับผมก็ วันนี้ก็เช่นเคยครับผม ต่อจาก อี พี ที่แล้วต่อจาก อี พี ที่สี่เลยนะครับผมก็ มาต่อยาวๆนะผมช่วงนี้ก็ลงคลิปบ่อยๆไปเลยนะครับผมก็ หลังจากที่หายกันไปนานพอสมควรนะครับก็โอเคผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็เช่นเคยครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ผมหน่อยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผมถ้าเกิด ก่อนที่จะไปรับชมก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามากดติดตามใหม่ก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนใหม่ๆจากทางช่องเรากันด้วยนะครับผม เผื่อมีคลิปดีๆลงก็สามารถก็จะกด แจ้งเตือนทันนะครับก็โอเคครับผม ไปรับชมคลิปกันเลยครับผมไปครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็จะทำการมาเลือกพ่วงครับผมก็ไปกันเลือกพ่วงนะครับโอ้โห พ่วงเดี๋ยวเลือกพ่วงก่อน โอเคมาเมืองหนึ่งดีกว่า ห้าพันเจ็ด เหรียญ นะครับ จากเมืองสามมาเมืองหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมก็ ลองเปลี่ยนเส้นทางดูซิว่าจะ ไกลหรือเปล่านะครับผม มันมาแต่ทางนี้บ่อยแล้ว อืมจะอ้อมมันเดี๋ยวค่อยดูกันคิดว่าผมจะอ้อมมาทางไหนผมเส้นทางเดิมมันค่อนข้างที่จะ อืมยังไงอยู่นะผมไม่โคตรเร้าใจ นะครับ มันใกล้เกินไปแล้วก็มันเป็นทางเก่าด้วยนะครับผมก็ มาดูกันว่าผมจะไปทางไหน นะครับโอเค กดครับผมเสียเวลานะครับคลิปจะยาวเกินไปครับผมก็ กดเข้าเกมสิครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาหน้าเกมแล้วนะครับผมก็ต่อกันยาวๆเลยนะครับ พ่วงอยู่ไหนวะ พ่วงโอเคอยู่เมืองนี้ถูกต้องนะครับผม เวลาก็สิบสองนาทีก็โอ้เร็วอยู่นะ เมื่อกี้ก็เกือบจะไม่รอดนะผมเหลืออีกแค่ สามสี่ นาทีเท่านั้นนะครับผม ก็แบบว่าพ่วงแบบนี้มัน ขับรถยากนะผมถอยยากก็เลย ใช้เวลานานหน่อยนะผมใช้เวลาเมื่อกี้ก็โอ้โหค่อนข้างที่จะนานอยู่นะ จากสิบกว่านาทีเหลือแค่ห้านาทีนะครับผมครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ โอเคไปครับผมยาวๆ ถ้าเกิดเวลาเยอะก็คงจะดีเนาะจักโอ้โหประมาณสามสิบนาทีนี่ก็ แบบว่าชิวๆเลยล่ะ อันนี้เวลากำหนดแค่สิบ สิบ ยี่สิบนาทีเท่านั้นนะครับผม โอเคครับผมก็ไปสิครับ วันนี้ลองมุมมองอื่นดิ จะเป็นยังไงวะ ดูไม่ได้เลยจังหวะนี้ โอเคครับเดี๋ยวเปลี่ยนมุมมองแป๊บนึง ดูยากชิบหายเลย โอ้โห ดูยากมากนะครับจังหวะนี้ โอเคก็ค่อนข้างที่จะยาก ทีเดียวเชียว โอเคมุมมองหนึ่งดีกว่าเออนะครับผม ยาวไปครับผมเวลาเหลือแค่สิบเอ็ดนาทีเท่านั้นนะครับ เวลากำหนดสั้นมากนะครับผมเวลาโคตรน้อยเลย ประมาณสามสิบนาทีก็ แบบว่าจะพอดีเลยล่ะนะครับ เวลาโคตรจะน้อย ว่าจะอ้อมไปทางอื่นมันอ้อมไม่ได้จังหวะนี้นะครับผม โอเคครับก็ไปครับผมไปเรื่อยๆเลย นะครับก็อาจจะไปเส้นทางเดิมนะครับเพราะว่า เวลาโคตรน้อยนะครับ <laughs> น้อยจริงๆ ไปเรื่อยๆครับเวลาเหลืออีกแค่สิบ กว่านาทีเท่านั้นนะครับผมดูเวลา ก่อนจังหวะนี้เส้นทางไม่ค่อยดูแล้ว กลัวจะไม่ทันเอานะครับ ตอนนี้ตังติดลบก็เหลือแค่ เจ็ดพัน กว่านะครับ เจ็ดพัน กว่าเหรียญ ถ้าเกิด เอ่อมีตังก็อาจจะซื้อเป็นหัวลากนะผม สิบล้อเล่นโคตรยากเลยจังหวะนี้ สิบล้อเล่นยากเอ่อกว่า หัวลากนะผมแปลว่าการถอยมัน ค่อนข้าง ไม่ได้ถอยนะผม มาแบบไหนเอาแบบนั้นเลยถอดแบบนั้นเลยนะผม โอเคครับก็ ยาวๆครับจังหวะนี้ เก้านาที โดนอีกแล้วใบสั่ง อื้อหือจะโดนอะไรกันนักหนาเนี่ย เข้าไปครับผมไปเรื่อยๆเลย โอ้โหขี่มันก็กลัวเอ่อลูกมันจะหลุด กลัวลูกจะหลุดไม่พออ่ะกลัวลูกมันจะคว่ำอีกดิจังหวะนี้นะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูทางก่อนสิเฮ้ย ทางไม่ดู โอเคเดี๋ยว จ่ายค่าผ่านทางก่อนแป๊บนึง พ่วงโคตรหนักเบรกไม่อยู่นะครับ สามร้อยสี่สิบ ไปอีกแล้วจังหวะนี้นะครับ เสียงเกมได้ยินกันหรือเปล่าเอ่ยก็ โอเคครับก็ ไปเรื่อยๆครับผมเหลือแค่แปดนาทีเท่านั้นนะครับต้องรีบแล้วจังหวะนี้ เออนะ อีกไกลไหมวะ หึเดี๋ยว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  เลยเลยโอ้โห กลับตรงไหนวะเนี่ยกลับตรงนี้แล้วกัน ก็ว่าอายุทำไมมันไกลจัง มามา ลูกไปได้ไหมวะ โอ้โหขี่เลยเฉยนะครับ โอ้โห เมื่อกี้เลยตรงไหนวะ เมื่อกี้ไม่ได้มองเส้นทางด้วยนะผม มองแต่เวลานะครับ โอเค ถึงแล้วเมื่อกี้น่าก็น่าจะเลยจากตรงนี้แหละครับ รถก็บีบค่อนข้างที่จะยากนะครับ ค่อนข้างที่จะหนักเลย <coughs> เวลาเหลือห้านาที โอ้โห ทันไหมเนาะ โอเค ก็ต้องลุ้นนะครับ จังหวะนี้ เวลาเหลือแค่ห้านาทีค่อน แล้วก็ทางค่อนข้างที่จะไกลนะครับ กว่าก็กว่าจะถึง โอ้โห เมื่อกี้เกือบไปแล้วใกล้จะถึงแล้วนะครับ จังหวะนี้ทัน โอ้โห ไม่ทันอีกเดี๋ยวจอดแป๊บนึง จังหวะนี้โอเคครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ค่อนข้างที่จะไวพอสมควรนะ ก็คือว่าเวลามันน้อยด้วยนะครับผม ได้กี่บาทได้สี่พัน โอ้โห เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะ ตอนนี้ก็ โอ้โห กว่าจะถึงครึ่งเนี่ย ต้องเล่นกี่ อี พี วะเนี่ย โอเคครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ มีไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เวลาโคตรน้อยเลย ก็สำหรับคลิปในวันนี้ถ้าเกิดใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้ก่อน ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปในวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ See you again.